อุปสรรคขวางหน้ามากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันให้ไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า บนทางเดินที่ดูยาวไกล แต่ใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่ให้ฝัน สักวันจะเป็นอย่างฝันไป จะ ทำให้ได้ สักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน I gotta be back to cheer.
เรียกได้ว่าแทบจะล้นเวที
บ้าบอเยอะแยะอะไรขนาดนี้เยอะแยะไปหมด
ตายแล้วแต่แล้วคุณจีนตรงกลางดีกว่าครับเดี๋ยวจะตกอะไรขึ้นไปจะลำบากครับผมขออนุญาตนะ
นี่ป้ามาหาลุงนี่ป้า
เดี๋ยวนี้จะไปไหนอ่ะ ยังงงๆอยู่
เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยขอสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งสวัสดีครับ กลัวคนจำไม่ได้อ่ะผมว่าไล่แนะนำตัวอีกสักทีดีกว่าขอเชิญทางฝั่งพี่เสื้อแดงสุดหล่อ
ได้
ครับผมขอเชิญครับพี่อ๊อฟ
มองเห็นผมด้วยเหรอ
เห็นครับเห็น
โอ้แสงมันจะมองตาแล้ว
มาชมตัวเอง
มันจะวิ่งวับยิบยับเชิญเลยครับพี่อ๊อฟครับ
อ๊อฟ ศุภณัฐ AF2 ครับ ครับ
ผม AF9 ครับ
เฟรม AF8 ครับ
แพรวา AF8 ค่ะ
ปอย F7 ครับ AF10 ครับ ตูน AF7 ครับ
สวัสดีครับผมมาริว AF12
สวัสดีครับเบนจิ AF12 ครับ
สวัสดีค่ะพลอยใส AF12
สวัสดีครับผมแม็กซ์อภิสร AF12 ครับ
สวัสดีค่ะจักรจันทร์ AF11 ค่ะ สวัสดีค่ะ AF11 ค่ะ
สวัสดีค่ะนัตตี้ AF7 ค่ะ
สวัสดีครับบอส AF7 ครับ สวัสดีครับโฟกัส AF2 ครับ
สวัสดีครับไบรท์ AF9 ครับ
สวัสดีค่ะน้องจีน AF1 นะคะ
สวัสดีครับผมสุดท้ายอิด AF6 นะครับ
เอ้าคุณก็ AF เหมือนกันเหรอครับเนี่ย
ผมลองยืนสักพักนึกขึ้นได้เหมือนกันเฮ้ยเราต้องไปร้องเพลงกับเขาดีกว่า ก่อนนิดนึงนะครับเอาละครับและนี่คืออย่างที่บอกไปนะครับการรวมกันเยอะที่สุดครั้งหนึ่งตั้งแต่ในรอบเรียกได้ว่าหลายปีที่ผ่านมาเลยนะครับของศิลปิน AF
ผมเชื่อว่าหลายคนก็ไม่เคย มาก่อน
ใช่ครับแล้วคือหลายๆคนน่าจะแบบเอ๊ะเคยเจอกันแต่บางรุ่นบางคอนเสิร์ตใหญ่แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ร่วมร้องเพลงด้วยกัน
ใช่
นะครับ
บางคนก็เกิดไม่ทันกัน
เกิดไม่ทันกันเลยเหรอครับ
อย่าเล่นตัวเองสิ
ไม่ร้องไห้ไม่สะเทือนใจนะ เอาละครับผมเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะพบกับความสนุกจากตรงนี้ยาวๆไป 2 ชั่วโมงเต็มเลยนะครับ ของโชว์ต่างๆของศิลปิน AF นะครับ ก่อนอื่นเลยผมขออนุญาต เชิญผู้ใหญ่ใจดีที่จัดงานดีๆ แบบนี้ให้เรานะครับ ได้มาร่วมสนุกกันก่อนดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอเรียนเชิญครับคนแรกสำคัญมากๆเลย ไม่มีคนนี้ไม่มีงาน Idol Exchange นะครับ กับพี่กุ้งสรุดานิมพิทักษ์พงศ์ครับผมผู้บริหาร Idol Exchange ครับ รบกวนขยับขึ้นหน้าตรงแถวนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปหมู่ด้วยกันนะครับ และท่านต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญครับ คุณธีรศักดิ์อรุณเลิศวัฒนะครับ Director of Experiential Marketing บริษัท True Vision Group จำกัดครับ
ต่อไปขอเชิญคุณตรี กรรมการผู้จัดการศูนย์การค้าบริษัท MBK จำกัดมหาชนครับ
ครับผมและสุดท้ายนะครับพี่น้อยครับผมขอเชิญพี่น้อยด้วยสตกมลวรกุลครับผมผู้อำนวยการสื่อสารองค์กรบริษัท MBK จำกัดมหาชนครับ เราจะบริหารจัดการคนของเราอย่างไรดีครับ พี่ช่างภาพหลักอยู่ทางไหนครับรบกวนยกมือให้ผมนิดนึงครับ ด้านนี้นะครับงั้นเดี๋ยวซ้อนแถวสองแถวนะครับขอบคุณทุกคนมากครับ
ผมออกตัวขอยืนได้ไหมฮะ
ได้เลยครับพี่อ๊อฟได้ครับ
พี่จีนยืนด้วยพี่จีน
พี่จีนได้ครับผม
เป็นการจัดสรรนะ
ครับผมรวดเร็วไหมรวดเร็วไหมครับ
ตามวัย เราขอยืน
เดี๋ยวเราจะวนข้อเข่ากันเรานั่งไม่ค่อยได้
แซวเล่น
อ๋อเดี๋ยวกันครับแชมป์หลังจากถ่ายรูปนี้เสร็จเรามีไฮไลท์ด้วย
ครับผม อ๋อ
นะครับ
ไม่ได้มีแค่คนใช่ไหมครับงานนี้
ถูกต้องครับงานนี้ทาง True 5G เตรียมสิ่งดีๆมาฝากเราเพิ่มเติมนะครับใครที่มางานเมื่อวานน่าจะพอได้เห็นกันแล้วนะฮะ
ครับผม
แต่วันนี้ฮะ เพิ่งเปิดตัววันนี้ครั้งแรกนะครับ
มาครับ
มาแล้วฮะมาแล้วฮะ
น้องออกมาแล้วครับ
มาแล้วครับน้องมานี่น้องมานี่น้องมาแจมเป็น AF กับพี่ๆเขาหน่อยมาเดินมานี่เดินมานี่
เดินเรียกน้องนะครับ
มานี่สิ
น้องมองอยากคุยด้วยครับ
น้องบอกคนเริ่มเยอะน้องเริ่มสับสน
พี่มาจาก AF รุ่นไหนคะ
เขาจำไม่ได้แน่เลยว่าผมเคยเป็น AF เหมือนกัน
น้องเทมินะฮะ
เพราะฉะนั้นมาครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปหมู่กันหน่อยครับอันนี้คือน้องเทมีนะครับผมเป็นหุ่นยนต์อัจฉริยะตัวใหม่นะครับจากทาง True 5G นะครับขออนุญาตขยับนิดนึงนะครับน้องก็จะได้ถ่ายรูปหมู่กับเราได้ขอบคุณมากนะครับ นี่แหละครับเทคโนโลยี 5G ที่ทำให้เกิดขึ้นได้นะครับกับหุ่นยนต์อัจฉริยะเทมีของ True 5G ครับ
เห็นว่าไม่นานจะเป็นหุ่นตรวจโรคด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับผม
ใช่ครับตรวจวัดอุณหภูมิผู้ร่วมงาน
ใช่ใช่ครับต่อไปนะครับอาจจะได้พบเจอมากขึ้นในห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ เอาละครับเพราะฉะนั้นกล้องหลักตรงกลางเลยนะครับ ขอบคุณครับกล้องด้านบนตรงกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะครับที่ทำให้กิจกรรมดีๆวันนี้เกิดขึ้นได้ครับกับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Idol Exchange AF I Miss You ครับผม
ไม่มีพวกเขาเหล่านี้นะฮะการรวมตัวครั้งนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นเลย
ครับ ถูกต้องเป็นไปได้ยากมากเลยนะเอาจริงๆหลายๆคนเมื่อกี้ก่อนที่เราจะขึ้นมาบนเวทีนี้นะครับเราได้คุยกันหลังเวทีนัดกินข้าวกันยังลำบากเลยนะฮะ นี่มารวมกันได้ไม่น่าเชื่อมากนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราทำเป็นเซลฟี่บ้างเซลฟี่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะถ่ายเซลฟี่จากบนเวทีด้านหลังป้ายไฟสูงๆได้เลยนะฮะโชว์กันหน่อยนะครับว่าเรามาให้กำลังใจ AF เยอะขนาดไหนนะครับผม